โอ้โหเสียงคำรามครับใครขับ Porsche 992 สีฟ้านั้นวะยี่อย่างตึงอ่ะอย่างตึงขับจิกเอเปกมาเนี่ยรถแม่งอย่างแรงอ่ะ โอ้โหมี downshift หน่อยๆชูมักเกอร์แน่เลยเบนเลสซิ่งป่าวะ อะไรวะโคตรเทพอันตรายไม่ชูมักเกอร์ก็ต้องแฮมิลตัน เฮ้ยพึ่งหมดเลยหรือว่าพี่กิกกี้สักนานา โล ขอลายเซ็นขอลายเซ็น อะไรวะ ลอสซี่ป่ะลอสซี่ เฮ้ยเอ็ด อูมามีคือหลายคนไม่รู้แต่ว่าทุกวันนี้พี่ภูมินี่เป็นนักแข่งจริงๆของ GT แล้วนี่ชุดของคุณเองเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย โอ้ติดหัวติดหัวติดหัวเป็นมุกแหละเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
ของจริงค่ะ
แล้วคุณมาเป็นนักแข่งรถของเขาได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนค่ะ พอดีเป็นตัวตึงอ่ะ ตัวตึงมันต้องกิจกรรมของเรามันต้องตึงๆ
อ๋อ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
แล้ววันนี้เดี๋ยวถ่ายรายการด้วยกันมาพี่ภูมิ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้มมีงานต่อค่ะพี่ภูมิเดี๋ยวต้องขอตัวไปแล้วค่ะ
เอาพี่งาน
วันนี้ไม่ได้ถ่ายด้วยนะคะทุกคน
โอเค
ค่ะขอบคุณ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 
ผมครับ
FC มากนะคะ
เป็นนักแข่งแล้วคงต้องไปแบบ
ตึงจริง
ไปอีกสนามหนึ่งไปอีกสนาม
ตึงจริงตึงจริง
นี่เป็น station ของ mechanic นะครับก็จะเป็นเรื่องการช่าง การเปลี่ยนยางการเปลี่ยนล้อนะครับก็จะเป็นช่างที่เขามาสาธิตนะครับว่าการเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีเฮ้ย
ที่ขับรถไม่ใช่เหรอ
พอดีมี job เสริมค่ะเปลี่ยนล้อเป็น GT ค่ะ
อ๋อ เอาไหนๆที่คุณก็ว่างแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรายการด้วยกันหน่อยไหม
ค่ะ ยังไม่ว่างหรอกพี่ภูมิวันนี้ยุ่งจริงค่ะขอโทษจริงค่ะ
ไปแล้วเหรอ
อุ้ยไปแล้วค่ะรีบค่ะ
ไปแล้วเหรอ ควบหลายงานจังวะเดี๋ยวเราไป fast track ตรงนู้นเนี่ยมีเฟอร์รารี่มีสาวๆเยอะเลยไปครับไปครับสนามต่อไปของเรานะครับสนามนี้อย่างแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับแจ่มไหมครับเฟอร์รารี่หรือเปล่าโอ้ยสวัสดีครับน้องๆครับโอ้ยมาทำงานแบบนี้แฟนที่บ้านไม่เป็นห่วงแย่หรอคะ
ไม่เป็นห่วงเลยค่ะพี่
เฮ้ย มานี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แข่งรถอยู่เลย
ค่ะ
หลังจากนั้นไปซ่อมรถ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาเป็นโบกรถให้
โบกรถเหรอแสดงที่เวลาหน้าที่เราทำไง
ค่ะ ก็พี่คะพี่เที่ยวไหมพี่เที่ยวไหมคะ
อันนั้น ไม่ใช่เอาไหนๆก็ว่างแล้วมาถ่ายรายการได้เลยไหม
ค่ะ ยังไม่ว่างค่ะพี่ภูมิเดี๋ยวมีงานต่ออีกค่ะ
ยังมีอีกเหรอ
ใช่ยังมีอีกงานค่ะเดี๋ยววันนี้ขอโทษจริงนะคะไม่ได้อยู่ช่วยถ่ายรายการพี่ขอตัวไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องๆดูแลต่อนะคะพี่ค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว
โอเค ครับสวัสดีครับ เนี่ยเป็นทั้งนักแข่งเป็นพริตตี้เป็น
วันนี้ลูกค้าเรียกลูกค้าโทรมา
เอาเดี๋ยวเรา test drive กันก่อน
You wanna about it when I see you again ฉันใช้ชีวิตเต็มหนึ่ง โอ้
ไปแล้วโอ้ยไวเกินเฮ้ยไวเกิน เฮ้ย
พี่อุ้มหายไปไหนอะ
อย่าบอก
อย่าบอกนะ
ไม่ได้ค่ะวันนี้เงินได้ตามเป้าแล้วก็เลยเลิกทำแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้ อ๋อโอเควันนี้ก็รับหลายจ็อบเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะเป็น brand ambassador ของ GT แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ยอดมากนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักก็คือเป็นยางน้องใหม่มาแรงเลยนะครับประสบการณ์การผลิตยางเขาเนี่ยเกิน 70 ปีนะครับเป็นสัญชาติของสิงคโปร์แล้วก็มี
ค่ะ
R&D ที่เยอรมันตอนนี้ยอดขายเบอร์หนึ่งของจีนเป็น brand value top 10 ของโลกโด่งดังมากทั่วโลกนะครับแต่เมืองไทยเพิ่งจะเริ่มมาทำการตลาดก็ฝากด้วยกันเลยกันนะเพราะเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเอาไปแข่งรถไม่ว่าเป็นฟอร์มูล่า3นะครับนูเบิร์กริงก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำยางใหม่สำหรับรถซุปเปอร์คาร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GTR 3 ใช้กับรถสปอร์ตวันนี้เราลองสมรรถภาพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผ่านครับคุณผู้ชมทางบ้านครับฝากด้วยนะครับยางใหม่ในดวงใจคนไทยครับ GT ครับ
อย่าไปอ่านว่ากิตตินะ
<laughs>